สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อพี่น้องสุภูสุคนครับผม มื้อนี้มาสมเขาจนฮอดค่ำครับพี่น้อง เขามันบ่เกิดเพิ่นว่า มาวานใหม่ครับพี่น้อง เอาฮอดค่ำกึกมื้อนี้พี่น้อง ไปก่อนไปก่อน ใส่จนหอดค่ำเลยครับพี่น้องมื้อนี้ป้าน้อง ป้าน้องใส่หอดค่ำกึกครับ แต่บ่ายโมงจะหอดค่ำครับสามเขาครับพี่น้องเขาบ่เกิด มาปั่นตรงหันมันก็ เปียกๆนะนะครับมันคือจังบ่เกิดเพราะ ปั่นแล้วปุ๊บแรงมาเป็นอาทิตย์เลยครับพี่น้องเอ้ยเขาเลยบ่เกิดครับ เพิ่นก็เลยมาปั่นใหม่ครับพี่น้อง โอ้สายจุดคำครับบรรยากาศยามแรงๆบรรยากาศแรงครับกลางคืนครับผม โอ้ นี่ครับผมเว้นกำลังตกดิน ตกแล้วล่ะครับ โอ้เบิ่งเมฆ ครึมๆครับพี่น้องวันนี้ โอ้ กับไฟดากกระพริบครับ อืมสุดยอดครับ ป๋าน้องใส่หอดคำกึกเลยครับพี่น้องสามเขาสามเขา อืม นี่แหละครับผมเฮ็ดเขาครับขันบ่แรงกระท่วมครับมีสองอย่าง ผมมีปีใดสิว่าพอดีดอกครับ เฮ็ดนามีสองอย่างครับผมขันบ่แรงกระท่วมครับ ขันบ่แรงก็น้ำท่วม มีสองอย่าง แต่แต่ผู้ใดหว่านถูกช่วงครับขันบ่ถูกช่วงก็คือบ่เกิดเลยครับพี่น้อง แต่นี่ขนาดว่านดินเปียกๆได้ครับพี่น้องมันยังบ่เกิดเลย อู้ เฮ็ดนา ผู้ใดว่าเฮ็ดง่ายครับพี่น้อง เฮ็ดนาก็มีสองอย่างครับคันบ่แล้งก็ท่วมครับผม คันผู้ใดหว่านถูกก็ดีไป คันบ่เดือนหน้าผมว่าอาจสิแล้งอีกผมว่าเดือนหน้าเบิ่งเด้อครับพี่น้อง นี่วันวันที่ใดวันนี้วันที่สิบเอ็ด มีสองอย่างแหละครับผมพี่น้องเฮ็ดนา บรรยากาศยามคืนครับผมปั่นหน้ายามคืนครับ ในกุ้ง อืม อ๋อประมาณนี้ครับผมพี่น้องโอ้มืดครับเลยครับผมพี่น้องพุ่น ขึ้นเข้ามาครับ พี่ มึงขึ้นเข้ามา โอ้ นี่แหละครับผมเห็นหน้ามีสองแบบนี่แหละครับผมพี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใดวานถือก็ถือไป วานถือขันโบแรงกระทวมละพี่น้องเอ้ยเอา คลิปนี้ประมาณนี้ครับผมพี่น้องเดี๋ยวพบพอกันคลิปหน้าครับ นี่สวัสดีครับ